ขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณก็เดินเท้านำม็อบประชาธิปัตย์ผ่านถนนเจริญกรุงและถนนสีลมเพื่อขอรับเงินบริจาคโดยอ้างนะคะว่าจะนำไปช่วยเหลือการเคลื่อนไหวของชาวนาด้านกองทัพธรรมก็เปิดให้ใช้สะพานพระรามแปดแล้วแต่ก็ยังคงขวางเส้นทางหลักที่จะขึ้นสะพานนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็เร่งเจรจาเพื่อขอเปิดเส้นทางทั้งหมดค่ะ หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมกองทัพธรรมได้มีการเคลื่อนไหวการชุมนุมออกจากบริเวณบนสะพานพระรามแปดพร้อมกับขนย้ายสิ่งกีดขวางและสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดออกจากสะพานแล้วส่งผลให้มีการเปิดใช้สะพานพระรามแปดอย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้ ขณะที่พันตำรวจตรีวิโรจน์สาขากรสารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งกล่าวนะคะว่าผู้ชุมนุมยอมเปิดเส้นทางให้รถสามารถวิ่งบนสะพานพระรามแปดได้แล้วแต่ยังไม่เปิดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมยังปิดเส้นทางจากแยกจักรพรรดิมาแยกจปร.ก่อนขึ้นสะพานโดยเปิดให้ใช้เพียงเลนเดียวและก็มีการปิดไม่ให้รถนั้นวิ่งนะคะผ่านช่วงสองทุ่มซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการเจรจาขอให้เปิดทั้งหมดค่ะ
ให้ขึ้นไปได้ คือรถที่จะมาขึ้นสะพานพระรามแปดเนี่ยจริงๆแล้วต้องใช้ประชาเกษมเลี้ยวซ้ายวิสุทธิกษัตริย์นะครับแล้วก็ตรงมาถึงแยกจปรแล้วก็ยูเทิร์นขึ้นสะพานพระรามแปด นะครับส่วนที่รถที่จะเข้ามาผ่านแยก จักรพรรดิ มุ่งหน้าจปรเนี่ยเราก็ไปขอเขาว่าช่วงเวลากลางวันเนี่ยมันคงไม่มีอันตรายเกิดขึ้นนะครับขอให้เข้าสักหนึ่งเลนได้ไหมซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ตอนนี้กำลังรถกำลังเข้ามาส่วนช่วงค่ำๆประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยเขาก็จะปิดไม่ให้เข้าเพื่อความปลอดภัยของเขา นะครับ เพราะนั้นท่านที่ขึ้นพระรามแปดที่สะดวกที่สุดหลังจากที่เขาปิด จักรพรรดิมาจปรขึ้นพระรามแปดเนี่ยก็ต้องใช้ทางถนนประชาธิปไตย ครับไม่ว่าท่านจะมาจากทางการเรือนพลหนึ่งวางแดงนะครับตรงมาวัดเลนผ่านหลังทบมาถึงแยกวิสุทธิกษัตริย์ท่านก็เลี้ยวซ้ายนะครับมาถึงตรงเชิงสะพานพระรามแปดท่านก็ยูเทิร์นขึ้นไป นะครับส่วนท่านที่มาจากทางด้านอื่นเช่นยมราชเอ่ยกษัตริย์ศึกหลานหลวงเนี่ยให้ใช้คลองผดุงกรุงเกษม มาถึงแยกประชาเกษมแล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านหลังทบมานะครับมันเลี้ยวซ้ายแยกวิสุทธิกษัตริย์แล้วก็มายูเทิร์นเชิงสะพานขึ้นสะพานพระรามแปดได้นะครับนะครับผมซึ่งจะเป็นสะพานหลักเลยที่ในหลวงท่านทรงโปรด ให้สร้างมานะครับผม
ขณะที่นางปัทมาพลเสนชาวบางบัวทองที่ต้องบรรทุกไข่ไก่ไปส่งที่ร้านค้าย่านสุทิศกษัตริย์นะคะก็กล่าวค่ะว่าการเปิดสะพานครั้งนี้คงช่วยให้ทำมาหากินได้สะดวกขึ้นเนื่องจากที่ผ่านมาต้องเสียรายได้จากการเข้าไปส่งไข่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ได้อีกทั้งยังช่วยร่นระยะเวลาในการเดินทางอย่างไรก็ตามขอเรียกร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมเปิดการจราจรทั้งหมดค่ะ
ใช่ค่ะ มันร่นระยะเวลาสั้นขึ้น
เราก็เดือดร้อนน้อยลงด้วย
อะไร ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็ดีกว่า เพราะว่ามันระบายแล้วรถปิ่นเกล้าจะได้ไม่ติดสังฮีได้ไม่ติดอย่างเงี้ย มันก็ต้องดีกว่า
อย่างน้อยก็ช่วยให้เราทำมาหากินดีขึ้น
ดีขึ้น แล้วก็เวลาที่เหลือทำอย่างอื่นได้อีก
เราเราเราอยากให้เขา
ก็ดีขึ้น อยากให้เปิดหมด แต่ว่าก็ดีขึ้นกับตอนที่ปิดหมด ก็ก็ยังระบายได้บ้าง ก็ดีขึ้นที่จะเปิดอย่างนี้ก็ดีขึ้น คือว่าถ้าเปิดหมดก็ดีกว่า เพราะว่ามันก็ได้สบายกว่าไง เพราะว่าเขาเขาก็ได้ไม่มันติดตรงแออัดตรงแถวทางเข้าทางออกตรงนี้
สำหรับบรรยากาศการใช้เส้นทางสะพานพระรามแปดการจราจรนั้นยังคงติดขัดเนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่าสามารถใช้เส้นทางดังกล่าวได้แล้วขณะที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคอยดูแลความสงบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกในการจราจรค่ะขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏได้มีการเดินเท้านำมวลชนนั้นไปกดดันคนกรุงเทพมหานครให้ออกมาร่วมปฏิบัติการปิดกรุงเทพมหานครเพื่อบีบบังคับให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งพร้อมกับเดินขอรับเงินบริจาคโดยอ้างว่าจะนำไปช่วยสมทบกับการเคลื่อนไหวของชาวนาที่เรียกร้องเงินจากโครงการรับจำนำข้าวโดยมีการตั้งเป้าไว้สิบล้านบาทค่ะโดยมีการใช้เส้นทางจากบริเวณรถไฟฟ้า บี ที เอส สะพานตากสินเคลื่อนไปตามถนนเจริญกรุงผ่านถนนสีลมก่อนที่จะไปเคลื่อนขบวนกลับไปปักหลักที่บริเวณสวนลุมพินีซึ่งตลอดการเคลื่อนขบวนนางสาวอัญชรีไพรีรักษ์แกนนำม็อบประชาธิปัตย์ก็ขึ้นรถขยายเสียงปราศัยกล่าวโจมตีการบริหารงานของรัฐบาลอย่างต่อเนื่องพร้อมกับมีการปลุกระดมให้มวลชนนั้นจับตัวนายกรัฐมนตรีและจับตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่ดูแลความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรีค่ะนอกจากนี้นะคะกลุ่มมวลชนของม็อบประชาธิปัตย์ที่รอต้อนรับนายสุเทพและแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ก็ยังคงร่วมกันบริจาคเงินและก็ทักทายด้วยการเป่านกหวีดเสียงดังเป็นระยะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่กาดที่ติดตามอารักขาแกนนำม็อบและกระจายกำลังดูแลพื้นที่รอบนอกโดยไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะ